ครับก็สวัสดีนะครับ เพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้เราเปิดมาพร้อมกับ ฝนตกนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ไปทำงานรถติดๆนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเลิกงานนะเพราะว่าผมเข้ากะกลางคืนก็ กำลังขี่กลับบ้านลุยฝนลุยน้ำนะครับ กลับไปเดี๋ยวก็ต้อง ล้างนะครับ เพื่อป้องกันสนิมทีนี้ วันนี้หัวข้อที่เราจะมาคุยกันมันคือเรื่องของ PCX นะครับ ตัวใหม่ คือปี 2023 นะครับ ที่จะออกมาในช่วงปลายปี 2022 นี้นะครับ หรือว่าต้นปี 2023 รูปทรงอ่ะ พูดถึงรูปทรงมันก็ไม่ได้ใหม่อะไรนะครับ มันแค่เปลี่ยนเป็น minor change นะครับ อย่างที่ Honda เขาทำมา ทุกๆปีนะครับ ก็คืออาจจะมีสีใหม่ออกมา หรืออาจจะแปะสติกเกอร์เพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ดันเป็นของอีกปีหนึ่งนะครับ อย่างตัวแรกที่ผมขี่อยู่เนี่ย มันเป็นตัว 2021 นะ ก็คือตัว 2022 ออกมาก็คือมีสีใหม่นะครับ แล้วก็อาจจะมีบางตัวที่เป็นสติกเกอร์แปะเอานิดนึง นั่นนู่นนี่นะครับ หรือถ้าเราจะย้อนไปมอง gen เก่าของมันนะครับ ก่อนหน้านี้ ช่วงตัวปี 17 นะครับ หรือปี 16 ก็จะออกเป็นชุด part ที่เป็นส่วนชิ้นดำอ่ะ เป็นสีส้มๆมา เพื่อนๆจำได้ไหมเคยเห็นไหมครับ ใครเคยเห็นหรือจำได้ก็เม้นบอกด้วยนะครับ ที่เป็นขาวส้มนะครับ หรือดำส้มอะไรพวกนั้นนะครับ ก็อาจจะได้เห็นในปี 2023 นะครับ ทาง Honda ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก เปลี่ยนแค่สีนะครับ ทีนี้ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ หรือว่าเป็นผู้ปกครองหรือเป็นน้องๆนะครับ ที่ว่า ผู้ปกครองที่อยากจะซื้อรถให้บุตรหลานของท่านนะครับ หรือเป็นน้องๆที่ ติดตามเจ้าตัว PCX เนี่ยมานะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าอาจจะเพิ่งเริ่มทำงานเก็บเงินได้แล้ว อยากจะไปผ่อนไปดาวน์นะครับ ก็คืออย่างที่รู้ๆกันมาว่าไอ้เจ้าตัวปัญหาของมันอ่ะมันก็มีอยู่หลายข้อนะครับ ปัญหาต่างๆดูเหมือนแล้วว่าจะไม่ได้ถูกแก้ เพราะว่าตามกลุ่มใน Facebook หรืออะไร ถ้าใครอยู่ในกลุ่มก็จะเข้าใจว่า ใช้ไปสักพักก็จะเจอปัญหาเดิมๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว 21 ตัว 22 ก็คือปัญหาเดียวกันนะครับ แล้วก็ปัญหาฮิตอีกอย่าง ก็คือยางด้านหลังอ่ะกินด้านขวานะครับ ซึ่งรถผมก็เป็นนะครับ รถผมก็เจอแทบทุกปัญหานะครับ ก็ใช้มาแล้วก็แก้มาด้วยตัวเองนะครับ วิธีแก้ก็ง่ายๆ ก็ผมทำคลิปไว้หมดแล้วย้อนหลังไปดูได้นะครับ ทีนี้ จะมาพูดถึงว่า มันควรจะซื้อไหมนะครับ มัน ควรไม่ควรมันแล้วแต่ ดุลพินิจของเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆชอบ ด้วยรูปทรงก็ซื้อนะครับ แต่ทีนี้ผมจะมาให้ข้อคิดไว้นิดนึงว่า ปีนี้มันปี 22 ใช่ไหมปีหน้าจะเป็นปี 23 นะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อปลายปีนี้หรือต้นปีหน้ามันก็จะโอเคนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่ว่า ในปี 2024 อ่ะ ตัวรถเนี่ยจะเปลี่ยนไป หมายถึงว่าจะเปลี่ยนเป็น all new ไม่ใช่ minor change แบบทุกวันนี้นะครับ all new หมายถึงว่ามันเปลี่ยนรูปทรงรูปลักษณ์หมดเลยนะครับ หรือไม่แน่ถ้ามันขายดีมันอาจจะลากปีนี้ลากทรงเนี้ย ไปถึงปี 2025 ก็ได้นะครับ ทีนี้ทำไมถ้ามันเปลี่ยนรูปทรงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น คือผมอยากมาเล่าประสบการณ์ของเพื่อนผมคือของผมอะถอยตอนปี 2021 นะครับ ต้นปี ส่วนเพื่อนผม ถอยตัวปี 2020 ก็คือปลายปี 2020 ถอยมาได้เดือนเดียวนะครับ แล้วก็พอเดือนมกราปี 2021 PCX ก็เปิดตัวใหม่ก็คือตัวนี้ พูดง่ายๆว่า มันครบ 3 ปีของมันอ่ะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนโฉมนะครับ เป็น all new ก็คือเพื่อนผมถอยรถมาก่อนหน้าผมเดือนเดียวนะครับ แต่ว่ารถตกรุ่น เพื่อนๆนึกออกไหมเป็นโฉมเก่านะครับ ซึ่งเป็นราคาเต็มราคาก็ไม่ได้ลดนะครับ แล้วพอออกใหม่มาก็คือราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แต่ว่าเป็นโฉมใหม่นะครับ พอคนมองหรือใครมองมันก็จะมองว่าไอ้รถตัวนี้ตกรุ่นไปแล้ว ทั้งที่ยังป้ายแดงอยู่เหมือนกันทั้งคู่เลย อันนี้คือประสบการณ์ที่อยากเล่าให้ฟังนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ต้องมาฉีดน้ำนะครับ คือปัญหาเพื่อนๆลองหาในเฟซในกลุ่ม Facebook หรือใน YouTube อ่ะมันมี ทุกรุ่นทุกคันทุกยี่ห้อมันมีปัญหาเฉพาะตัวของมันอยู่แล้วนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราแก้ไขได้ไหมเรารับได้ไหมนะครับ ถ้าเรารับได้เราก็ซื้อนะครับ ก็อาจจะมีสีแดงนะ เท่าที่รู้มาสีแดงกับสีน้ำเงินที่ออกมาใหม่ในปี 2023 นะครับ ก็ถ้าใครจะถอยต้นปีอ่ะถอยได้เลยนะครับ ก็มันยังไงมันก็ยังจะใหม่อยู่ไปอีกปีหนึ่งแต่ว่าสมมติว่าพอเข้าปี 2023 แล้วเนี่ยช่วงกลางปีหรือปลายปีเนี่ย ถ้าอดใจรอได้ก็อดใจรอนะครับ เพราะว่าปี 2024 ไม่แน่มันอาจจะออกโฉมใหม่มานะครับ ซึ่งมันจะทำให้รถของเรานั้นนะไม่ตกรุ่นนะครับ พูดง่ายๆก็คือมันจะใช้ได้อยู่อีก ความรู้สึกนะ มันคือเครื่องยนต์มันไม่ได้เสียหายอะไรหรอก แต่ว่า ความรู้สึกว่าเราถอยปลายปี สมมุติเราถอยปลายปี 2023 เนี่ยเราผ่อนไปได้เดือน 2 เดือนเนี่ย แล้วพอปี 2024 มันออกรุ่นใหม่มา รถเรากลายเป็นรถแบบตกรุ่นไปแล้วอะทั้งที่ราคามันก็เท่ากันอะแล้วมันจะมีผลกับการขายต่อมือสองหรือการเทิร์นนะครับ เพราะว่า รถมันต่างปีกันอะมัน ราคามันก็หายไปเยอะนะ พูดถึงนะ แต่ว่าถ้าชอบก็ซื้อเลยนะครับ แต่ถ้าใครจะซื้อก็แนะนำว่าให้ซื้อปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าซื้อได้เลย แต่ถ้าปลายปีหน้าแล้วก็ ต้องคิดนิดนึงนะครับ อาจจะต้องอดใจรอดูปี 2024 ว่ามันจะเปลี่ยนโฉมหรือว่าเปลี่ยนอะไรไหมนะครับ ก็อันนี้นะครับ ผมก็จะฉีดล้าง ถ้าเราไปลุยน้ำมา ถ้าเพื่อนๆอยากให้รถ ใช้ ไปนานๆ ไม่ขึ้นสนิมไม่พังไม่เกิดปัญหาอะไรอ่ะ เพื่อนๆต้องใส่ใจดูแลรักษามันนะครับ อย่างของผมอย่างเงี้ยผมจะฉีดน้ำถ้า ลุยน้ำลุยฝนลุยน้ำเค็มนะครับ ยิ่งใครที่บ้านพื้นที่ใกล้ทะเลนะครับจำเป็นมากนะครับ เพราะว่าตามถนนนะมันจะมีไอ ความเค็มของเกลือที่มันพัดมาจากทะเลนะครับ มันจะทำให้รถเราเป็นสนิมนะครับ หรือว่าใครที่เปลี่ยนโช้คมานะ ถ้าเป็น YNS หรือเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ พยายามถ้าไปลุยขี้โคลนลุยอะไรมา พยายามฉีดแกนโช้คนะครับ อย่าให้มันเกาะ คราบฝุ่นคราบไอ้ขี้โคลนมันเกาะจนกังนะครับ เพราะว่าพอใช้ไปอ่ะ พอโช้คยุบอ่ะ มันจะไปขูดกับไอ้ ซีลน้ำมันนะครับ น้ำมันโช้คทำให้โช้ครั่วง่ายๆนะครับ เพื่อนๆบางคนที่โช้ครั่ว ลองสังเกตพฤติกรรมการขับขี่นะ เวลาหลังจากลุยฝนมานะครับ ว่า เราได้มาฉีดน้ำตรงนี้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะล้างแบบจัดเต็มให้ดูนะครับ รวมถึงน้ำยาแล้วก็อุปกรณ์ล้างรถที่ผมใช้เดี๋ยวผมจะมารีวิวทั้งหมดนะครับ อันนี้คือฉีดน้ำเฉยๆแต่ก็ยังเงาอยู่เห็นไหมเพราะว่าผมมีแว็กดีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ายังไง เดี๋ยวจะมา แนะนำเพื่อนๆนะครับ แล้วก็รีวิวอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วก็ ไอชุดล้างรถของผมทุกทั้งชุดเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่จะถอยก็ลองศึกษาหาข้อมูลเยอะๆนะครับ หาข้อมูลจากหลาย ๆ ที่นะครับ ว่ามันมีปัญหาไม่มีข้อดีข้อเสียอะไรยังไง อย่าเพิ่งฟังผมช่องเดียวแล้วก็ตัดสินใจนะครับ ช่องอื่นก็มีลอง search หาดูนะครับ ว่าปัญหาที่มันมีอยู่อะของเจ้า PCX 160 เนี่ย เพื่อนๆรับกันได้ไหมนะครับ สามารถแก้ไขปัญหาด้วยตนเองได้นะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ วันหน้าวันหลังถ้ามีคลิปดีๆ จะได้ไม่พลาด หรือว่าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ